เมื่อความรักที่แรงกล้าได้ฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณแม้จะกลับมาเกิดในภพภูมิใหม่ความรักของทั้งสองคนก็ยังคงแน่นแฟ้นแต่ทว่าใครบางคนกลับมุ่งร้ายต่อพวกเขาเกิดเป็นการแก้แค้นที่ยากจะรู้ได้ว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เลวร้ายในครั้งนี้ในเกม Paper Bride ห้า วิวาห์อาถรรพ์และรักข้ามภพเข้าสู่เกมในภาคที่ห้ากันแล้วนะครับกับมหากาพย์ที่ยังคงมีต่อไปเรื่อยๆและไม่รู้เลยว่ามันจะไปจบลงในภาคที่เท่าไหร่เพราะณตอนนี้ภาคที่เจ็ดก็ออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ในเกมภาคนี้จะมีเนื้อเรื่องเข้มข้นมากแค่ไหนและมีจุดเชื่อมโยงอะไรในจักรวาล Paper Bride บ้างเราไปรับชมรับฟังกันครับวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เรื่องราวในเกมภาคนี้จะเริ่มเล่าจากซุยหยวนเฟิงเด็กหนุ่มที่พยายามร้องเพลงงิ้วในอพาร์ตเมนต์ของเขาจนเถาเมิ่งเยียนเดินมาได้ยินเข้าและทันทีที่เธอได้ยินเธอก็รีบตรงไปยังห้องของเขาหยวนเฟิงที่เห็นเมิ่งเยียนในครั้งแรกเขาก็รู้สึกคุ้นหน้าเธอเป็นอย่างมากเพราะว่าเขามักจะฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตอยู่บ่อยๆทั้งเรื่องของการเป็นนักแสดงงิ้วหรือเรื่องของพิธีกรรมสังเวยบางอย่างแต่ด้วยความที่มันเป็นเพียงแค่ความฝันทุกอย่างมันเลยยังไม่ชัดเจนมากนักสำหรับเขาและเมื่อเมิ่งเยียนเริ่มเข้ามาทักทายทั้งสองจึงเริ่มรู้จักกันมานับตั้งแต่นั้นโดยที่หยวนเฟิงมักจะติดเรียกเมิ่งเยียนว่าเสี่ยวชุยเนื่องจากหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจางหลิงในเกมภาคที่สองเวลาก็ได้ผ่านไปหนึ่งปีแล้วในข่าวมีการระบุชื่อเถาเมิ่งเยียนลงไปเธอจึงอยากใช้นามแฝงปกปิดตัวตนเพื่อความปลอดภัยซึ่งในวันนี้หยวนเฟิงได้ตั๋วสำหรับดูการแสดงงิ้วที่จัดขึ้นในโรงละครเมืองฝูลู่เขาได้มันมาสองใบโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าใครส่งมันมาให้กับเขาแต่ด้วยความที่หยวนเฟิงรู้สึกผูกพันกับเมิ่งเยียนอย่างบอกไม่ถูกและเขาก็เชื่อว่าชาติก่อนของเขาคือเหลียงเส้าผิงด้วยความรู้สึกนี้เขาจึงพยายามเข้าหาและสนิทสนมกับเมิ่งเยียนให้มากขึ้นเป็นที่มาที่เขาชวนเธอมาดูการแสดงงิ้วด้วยกันแต่เขาก็ไม่คิดว่าเพื่อนของเมิ่งเยียนอย่างจงจืออี้จะมาด้วยซึ่งเธอก็ยังเป็นเพื่อนบ้านของหยวนเฟิงอีกด้วยเธอได้แย่งตั๋วไปจากเขาและยังบ่นว่าหยวนเฟิงชวนมาดูอะไรแบบนี้ทำไมมันดูไม่น่าสนใจสำหรับเธอและไม่น่าจะสนุกแน่ๆหลังจากเธอเดินเข้าไปในโรงละครหยวนเฟิงก็ต้องไปซื้อตั๋วใบใหม่ทำให้เขาเจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่มีมือของหุ่นโผล่มาที่ช่องจ่ายเงินหยวนเฟิงรู้สึกสงสัยแต่เมื่อได้ตั๋วมาแล้วเขาก็รีบเข้าโรงละครไปเขาเข้าไปเจอกับเมิ่งเยียนและจืออี้ทั้งสามเริ่มดูงิ้วด้วยกันโดยภายในโรงละครก็พอมีผู้ชมคนอื่นๆนั่งอยู่บ้างจนกระทั่งบรรยากาศรอบข้างเริ่มเปลี่ยนไปคนดูทั้งหมดได้หายไปนักแสดงงิ้วเริ่มแสดงท่าทางที่ไม่ได้อยู่ในบทก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้บนเวที เมิ่งเยียนที่เคยผ่านเหตุการณ์ภาพหลอนในเมืองจางหลิงมาแล้วเธอสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายและรีบบอกให้ทุกคนรีบหนีแต่มันก็ดูจะสายเกินไปทั้งสามเหมือนจะติดอยู่ในอีกสถานที่หนึ่งที่ไร้ซึ่งผู้คนการต้องพยายามหาทางหนีเพื่อออกไปจากโรงละครแห่งนี้จึงได้เริ่มต้นขึ้นโดยในระหว่างนั้นเราก็จะได้รู้เรื่องราวของหยวนเฟิงมากขึ้นบุคลิกและตัวตนของเขาที่มันเป็นแบบนี้มันก็มีสาเหตุจากการที่เขานอนโคม่ามาหลายปีทำให้พอเขาตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นคนที่อ่อนต่อโลกกลัวการเข้าสังคมเขามักจะคิดมากอยู่ตลอดเวลากับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเหมือนว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของเขามันดูจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อตัวเขาในตอนท้ายหยวนเฟิงสำรวจไปรอบๆโรงละครและเมื่อเขาได้เห็นดาบสำหรับการแสดงงิ้วเขาก็มีท่าทางหวาดกลัวขึ้นมามันทำให้เขานึกถึงภาพในฝันภาพที่ตัวเขาในชาติก่อนถูกเพชฌฆาตตัดหัวหลังจากนั้นมาทั้งสามก็จะพยายามหาทางหนีกันต่อจนมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาได้เห็นบุคคลปริศนาที่สวมชุดงิ้วและพยายามบอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่เหลียงเส้าผิงตัวตนชาติก่อนของหยวนเฟิงเคยได้ก่อเอาไว้ซึ่งหยวนเฟิงไม่รู้เลยว่าเขาเคยทำอะไรเลวร้ายต่อคนอื่นมากขนาดนั้นเขานึกไม่ออกเพราะเรื่องชาติภพก่อนของเขามีเพียงภาพของเสี่ยวหงที่เป็นคนรักพิธีกรรมบางอย่างและการเสียชีวิตของเขาเท่านั้นที่เขาพอจะจำได้และเมื่อพวกเขาหาทางเปิดประตูของโรงละครได้กลายเป็นว่าพวกเขาก็ยังคงติดอยู่ในโรงละครอยู่ดีม่านได้ถูกปิดลงก่อนที่เมิ่งเยียนจะถูกหุ่นกระบอกพาตัวไปหลังจากเมิ่งเยียนถูกพาตัวไปก็เหลือเพียงหยวนเฟิงกับจืออี้ทำให้ทั้งสองต้องหาทางไปช่วยเมิ่งเยียนทั้งสองได้โผล่มาอยู่ในโรงละครเมืองอี้ชางทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาอยู่ในเมืองฝูลู่และมันก็อยู่ห่างกับเมืองอี้ชางมากสิ่งนี้ก็ดูจะเป็นเบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนี้ระหว่างนั้นบุคคลปริศนาก็ยังคงโผล่มาย้ำเตือนว่าเซาผิงได้ทำให้ตระกูลอีกหลายตระกูลต้องได้รับคำสาปหยวนเฟิงเริ่มคิดว่าเขาอาจจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันเลวร้ายไปในชาติภพก่อนก็เป็นไปได้แต่ในตอนนี้เขาต้องมุ่งมั่นในการตามหาและช่วยเหลือเมิ่งเยียนให้ได้ซะก่อนซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนคอยช่วยเหลือให้เบาะแสในการไขปริศนากับหยวนเฟิงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสัญญาณไฟ หรือการบังคับหุ่นหยวนเฟิงคิดไปว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของวิญญาณแถวนั้นเขาจึงได้กล่าวขอบคุณไปแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาไม่นานหลังจากนั้นหยวนเฟิงได้ยินเสียงที่เป็นเหมือนเหตุการณ์ในอดีตที่เกี่ยวกับคณะแสดงงิ้วพวกเขาได้ไล่เส้าผิงออกจากคณะการแสดงซึ่งคณะละครงิ้วถูกควบคุมและบริหารโดยครอบครัวตระกูลจงและมันก็ดูเหมือนจะเป็นต้นตระกูลของจืออี้นั่นอาจจะหมายความว่าหลังจากถูกไล่ออกจากคณะเส้าผิงก็ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านจางหลิงและกลายเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหลังจากหาทางต่ออีกสักพักบุคคลปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับฉากหลังของโรงละครหรือบ้านเมืองที่เผาไหม้ทำให้หยวนเฟิงยิ่งรู้สึกผิดมากไปกว่าเดิมเขาเริ่มคิดว่าเขาจะทำยังไงได้บ้างถึงจะขอโทษในสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำลงไปทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้ตัวแต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงคนคุยกันที่ประตูทางออกเขาคิดว่านั่นน่าจะเป็นเสียงของเมิ่งเยียนจึงรีบเปิดประตูไปโดยที่มีหุ่นใส่ชุดงิ้วมาปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขาภาพตัดมาที่เมิ่งเยียนย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่เธอถูกจับตัวไปเธอเองก็ต้องหาทางหนีเพื่อกลับไปเจอหยวนเฟิงให้ได้โดยที่เธอนั้นอยู่กับจืออี้ซึ่งนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จืออี้จะอยู่กับทั้งสองคนในเวลาเดียวกันได้แต่ในที่สุดเมิ่งเยียนก็ได้รู้ว่าจืออี้ที่อยู่กับเธอนั้นเป็นตัวปลอมที่ต้องการมาหลอกเอาข้อมูลอะไรบางอย่างกับเธอในเวลาต่อมาเมิ่งเยียนก็จะได้เจอกับห้องที่มีจอภาพกล้องวงจรปิดซึ่งมันเป็นห้องที่จืออี้และหยวนเฟิงกำลังอยู่และเป็นตัวเธอนี่เองที่ช่วยให้เบาะแสกับหยวนเฟิงก่อนหน้านี้เมื่อเธอหาทางออกจากที่นี่ได้เธอก็ได้รับสายโทรศัพท์จากเส้าผิงทั้งๆที่สายโทรศัพท์มันถูกตัดไปแล้วแถมเส้าผิงจากในอดีตก็ไม่น่าจะติดต่อเธอมาได้เส้าผิงได้ถามหาเสี่ยวหงแถมเขายังบอกให้เธอระวังตัวไว้ด้วยเพราะว่านั่นมันไม่ใช่ตัวเขาพอได้ยินแบบนั้นเมิ่งเยียนก็ยิ่งงงเพราะว่าเส้าผิงน่าจะกลับชาติมาเกิดเป็นหยวนเฟิงแล้วทำไมตัวเขาหรือวิญญาณของเขาถึงพยายามพูดคุยกับเธอเมิ่งเยียนเริ่มคิดว่านี่น่าจะเป็นเพียงภาพหลอนที่ใครบางคนสร้างขึ้นมาหลอกเธอและทันทีที่เธอวางสายประตูที่กั้นระหว่างเธอและหยวนเฟิงก็ได้ถูกเปิดออกหยวนเฟิงปรากฏตัวขึ้นแต่ทว่าด้านหลังของเขากลับมีหุ่นกระบอกจำนวนหนึ่งยืนอยู่แล้วสักพักมันก็ได้หายไปทั้งสามได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแต่พวกเขาก็ยังออกไปจากที่นี่ไม่ได้เมิ่งเยียนได้นึกถึงตัวเองตั้งแต่ในสมัยเด็กในตอนเด็กเธอมักจะฝันร้ายเห็นตัวเองต้องกลายเป็นเจ้าสาวกระดาษเป็นเครื่องบูชายัญให้กับลัทธิที่นับถือพระโพธิสัตว์แห่งความตายและความเชื่อที่ได้รับมาความเชื่อเหล่านั้นมันได้หยั่งรากลึกลงไปในหมู่บ้านจางหลิงและมันยังได้แพร่กระจายไปยังหมู่บ้านหรือเมืองอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเรียกได้ว่าต้นตอของเกมทั้งหมดในทุกๆภาคก็ล้วนมาจากความเชื่อของลัทธิในหมู่บ้านจางหลิงทั้งหมดจากนั้นเหตุการณ์ก็จะต่อจากก่อนหน้านี้ทั้งสามพากันหาทางออกไปจากโรงละครแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออกไปได้เลยมีเพียงพื้นที่ผุพัง ที่พอจะสามารถลงไปยังชั้นใต้ดินได้เมิ่งเยียนอาสานำลงไปเป็นคนแรกแต่พอเธอลงมาข้างล่างทั้งสองคนกลับหายไปเธอได้เจอเพียงภาพหลอนของตัวเองที่พยายามมารบกวนสมาธิเธอแถมยังมีภาพหลอนของหยวนเฟิงและจืออี้ปรากฏออกมาปั่นประสาทเธออีกด้วยเธอสำรวจไปรอบๆก่อนที่จะเจอเข้ากับกระจกบานหนึ่งที่พอเธอจ้องมองมันเธอก็ตกอยู่ในภวังค์เมื่อรู้สึกตัวอีกทีเธอก็อยู่ในโรงพยาบาลที่สิบสามและกลายเป็นว่าเธอถูกรักษาตัวอยู่ที่นี่จืออี้ได้กลายเป็นคุณหมอที่ดูแลเมิ่งเยียนเธอบอกว่าเมิ่งเยียนมีอาการเห็นภาพหลอนอย่างหนักจนคิดว่าคุณหมอจืออี้เป็นเพื่อนของเธอและยังคิดว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างหยวนเฟิงเป็นคนรักจากชาติภพก่อนอีกด้วยซึ่งในทีแรกเธอก็เริ่มที่จะเชื่อแล้วว่าทั้งหมดมันคือภาพหลอนที่เธอสร้างขึ้นแต่เธอก็เริ่มสังเกตได้ถึงความผิดปกติบางอย่างจนในที่สุดเธอก็รู้ตัวว่าสถานที่นี้มันก็เป็นเพียงภาพหลอนที่อยู่ในภาพหลอนอีกทีหนึ่งเธอสามารถหลุดออกจากภาพหลอนนั้นได้ซึ่งทันทีที่เธอออกมาเธอก็เจอกับตัวการของเรื่องผู้ฟู่เซิงตัวตนที่แท้จริงของบุคคลปริศนาที่อยู่เบื้องหลังภาพหลอนทั้งหมดที่ทั้งสามคนต้องเผชิญโดยต้นตระกูลของเขาก็คือเพชฌฆาตที่เคยลงมือประหารเส้าผิงและเนื่องจากในอดีตที่เส้าผิงเคยก่อความวุ่นวายเอาไว้จนพิธีสังเวยเจ้าสาวกระดาษล้มเหลวนั่นมันทำให้ครอบครัวของเขาต้องโดนคำสาปคนในครอบครัวตระกูลทู่ได้เสียชีวิตไปทีละคนเขาจึงหนีออกจากหมู่บ้านและมันก็สามารถหยุดคำสาปเอาไว้ได้แต่ทั้งตระกูลก็เหลือเพียงเขาตัวคนเดียวจนเมื่อเขาได้เห็นข่าวของเมิ่งเยียนเขาจึงคิดที่จะจบคำสาปที่ครอบครัวเขาต้องเจอมาโดยตลอดด้วยการทำพิธีกรรมสังเวยเมิ่งเยียนเขาเริ่มสืบถึงตัวตนของเมิ่งเยียนค้นประวัติของเธอจนได้รู้เรื่องราวทั้งหมดและส่งตั๋วการแสดงงิ้วให้กับหยวนเฟิงเพื่อให้เขาหลอกล่อเมิ่งเยียนมาดูการแสดงงิ้วจากนั้นเขาก็สร้างภาพลวงตาใส่ทั้งสามคนและเนื่องจากว่าเขารู้ถึงอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นเขาจึงได้สร้างดาบเพชฌฆาตแบบเดียวกันกับที่เคยใช้ประหารเส้าผิงซึ่งเจ้าดาบอันนี้มันมีความสามารถในการฟันวิญญาณได้เขาทำดาบมาหลากหลายอันด้วยกันและมอบให้กับหุ่นกระบอกของเขาแผนการของเขาดูจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะตอนนี้ทั้งสามก็อยู่ในสภาพที่โดนหลอกหลอนกันมาอย่างหนักเมิ่งเยียนที่ได้เจอกับสิ่งต่างๆและเธอก็เก็บมาคิดตลอดทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตของเธอความฝันเรื่องการเป็นเจ้าสาวกระดาษและความทุกข์ทรมานในสมัยเธอยังเป็นเด็กมันทำให้เธอถูกภาพหลอนเล่นงานอีกครั้งเมิ่งเยียนได้ถูกจับตัวไปในเวลาเดียวกันนั้นหยวนเฟิงและจืออี้ที่ตามมาเห็นเหตุการณ์พอดีทั้งสองพยายามจะเข้าไปช่วยเมิ่งเยียนแต่ก็ถูกหุ่นกระบอกลูกสมุนของฟู่เซิงจับตัวเอาไว้เขาได้จับตัวเมิ่งเยียนและหนีไปทิ้งให้ทั้งสองคนถูกมัดเอาไว้แต่จืออี้ก็สามารถแก้มัดออกมาได้ส่วนหยวนเฟิง จู่ๆเขาก็หลุดเข้าไปอยู่ในมิติที่น่าจะเป็นภายในจิตใจของเมิ่งเยียนเขาไม่รู้ว่าตัวเองเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะความผูกพันกันบางอย่างหรือไม่ก็ตัวเมิ่งเยียนเองอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเขาซึ่งตอนนี้เมิ่งเยียนยังคงหมดสติและจมอยู่ในภาพหลอนของฝันร้ายที่เธอหนีมันมาโดยตลอดหยวนเฟิงตัดสินใจช่วยเมิ่งเยียนให้ตื่นขึ้นและหลุดจากฝันร้ายเขาได้เจอกับสถานที่ต่างๆในชีวิตของเมิ่งเยียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของเธอบ้านของเธอในหมู่บ้านจางหลิงอดีตที่ถูกเด็กคนอื่นๆกลั่นแกล้งเพราะคิดว่าเธอเป็นตัวประหลาดที่เอาแต่พูดถึงหรือวาดภาพฝันร้ายของเธอที่น่ากลัวหยวนเฟิงค่อยๆหาทางปลดโซ่ที่พันอยู่รอบตัวหุ่นกระบอกที่น่าจะเป็นตัวแทนของเมิ่งเยียนซึ่งมันก็เป็นเหมือนการปลดปล่อยตัวเธอในตอนนี้ให้ตื่นจากฝันร้ายในโลกความเป็นจริงจืออี้ก็ได้ตามมายังสถานที่ที่ฟู่เซิงจับตัวเมิ่งเยียนไปแต่ฟู่เซิงก็ไม่ยอมง่ายๆเขาสั่งการหุ่นกระบอกของเขาให้มาจับตัวเมิ่งเยียนและจืออี้แม้ว่าทั้งสองจะพยายามลุกขึ้นสู้แต่ผู้หญิงเพียงสองคนก็ไม่อาจจะต้านทานหุ่นกระบอกเพชฌฆาตหลายตัวไว้ได้ทันใดนั้นเองหยวนเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นเขาได้ไปเอาชุดแสดงงิ้วแบบเศร้าผิงมาสวมและยังพกดาบเพชฌฆาตมาด้วยเขาตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าชาติภพก่อนมันจะเป็นยังไงชาติภพนี้ตัวเขาก็คือหยวนเฟิงและเขาต้องช่วยเมิ่งเยียนเอาไว้ให้ได้เขาได้เข้าต่อสู้กับหุ่นเพชฌฆาตทั้งหมดแต่ในจังหวะที่หุ่นตัวหนึ่งจะเข้าไปฟันเมิ่งเยียนเขาก็ได้เอาตัวเข้าไปบังเอาไว้จนเขาถูกฟันเข้าที่หลังและด้วยความที่ดาบเพชฌฆาตมันสามารถฟันได้ถึงส่วนของวิญญาณประกอบกับตัวหยวนเฟิงมีวิญญาณที่ไม่มั่นคงมาโดยตลอดตั้งแต่เขาตื่นมาจากอาการโคม่านั่นทำให้วิญญาณของเขาหลุดออกจากร่างฟู่เซิงยอมแพ้แต่โดยดีหลังจากที่หุ่นกระบอกของเขาถูกทำลายไปหมดแล้วเขายอมช่วยเหลือเมิ่งเยียนด้วยการบอกวิธีและสถานที่ที่อาจจะพาวิญญาณของหยวนเฟิงกลับเข้าร่างได้เมิ่งเยียนจึงเตรียมอาวุธทั้งหมดและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ดังกล่าวโดยมีจืออี้คอยอยู่ดูแลร่างของหยวนเฟิงภาพตัดมาที่เถาเถาและโม่ซิงสองตัวละครจากเกมในภาคที่สามที่กำลังต่อสู้กับโมลี่ในมิติที่น่าจะอยู่ระหว่างโลกความเป็นจริงและโลกหลังความตายทั้งสองไม่สามารถต่อกรกับโมลี่ได้เลยอาวุธที่เถาเถาเตรียมมาเป็นอย่างดีมันได้พังเละเทะจนใช้งานไม่ได้ในขณะที่โมลี่กำลังหยิ่งผยองในพลังของเธอเธอกลับสัมผัสได้ถึงการมาของสองดวงวิญญาณดวงวิญญาณหนึ่งเป็นดวงวิญญาณธรรมดาที่ไม่มีพลังความสามารถพิเศษอะไรแต่อีกดวงวิญญาณเธอกลับไม่คุ้นเคยมันมาก่อนเถาเถาได้ขอความช่วยเหลือจากสองดวงวิญญาณนี้ซึ่งนั่นก็คือเมิ่งเยียนและหยวนเฟิงที่ได้เข้ามาช่วยเหลือทั้งสอง เกมภาคนี้เป็นเกมที่มีพัฒนาการขึ้นกว่าภาคก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานภาพและการเล่าเนื้อเรื่อง เป็นอีกภาคที่สนุกและน่าติดตาม ซึ่งความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆจากเกมภาคก่อนๆ ก็มีในเกมภาคนี้เยอะพอสมควร หากสรุปโดยรวมแล้ว ตัวละครที่โผล่มาจนถึงเกมในภาคนี้ ก็ล้วนมีความเชื่อมโยงกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่จงจืออี้พูดคุยกับเมิ่งเยียนถึงคนที่เธอแอบชอบ และจากรายละเอียดที่เธอบอกมา มันก็เป็นไปได้ว่าคนที่เธอแอบชอบน่าจะเป็นจางเฉินรุยจากเกมในภาคที่สี่ และต้นตระกูลของจงจืออี้ก็น่าจะเป็นเจ้าของโรงละครที่ตั้งอยู่ในเมืองอี้ชางที่เซาผิงเคยแสดงอยู่ด้วย และเรื่องของเพชฌฆาตเองก็มีที่มาจากตระกูลทู่ที่ลูกหลานอย่างทู่ฟู่เซิงสืบทอดความรู้ต่างๆและกลายมาเป็นตัวร้ายในเกมภาคนี้ เขายังได้มีการพูดถึงหมอซีและโรงพยาบาลที่สิบสามอยู่ด้วย ซึ่งเขาเองก็น่าจะรู้จักหมอซีและหมอเซียว ทำให้การที่เขารู้ข้อมูลของเมิ่งเยียนอย่างละเอียดก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าตัวเมิ่งเยียนเองก็เป็นคนไข้ของหมอเซียว และอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงในเกมภาคนี้ คือพลังในการสร้างภาพหลอนที่เราได้รู้มาตลอดว่าในเกมทุกภาค ตัวละครเอกมักจะโดนภาพหลอนเล่นงาน ซึ่งฟู่เซิงเขาก็ได้เรียนรู้ และใช้พลังนั้นใส่เมิ่งเยียน สุดท้ายแล้วที่มาที่ไปของหายนะทั้งหมด มันก็ได้ย้อนกลับไปยังต้นกำเนิดของมัน หมู่บ้านจางหลิง สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Paper Bride ห้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ